สวัสดีครับ เรียนที่วิทยาลัยดนตรีมหาวิทยาลัยรังสิตครับ สอบเข้าสาขา Music Performance หรือการแสดงดนตรีเครื่องมือเอกเชลโล ตอนนั้นในระเบียบของคณะเขามีกำหนดเพลงมาให้เลือกอยู่ประมาณ สี่ห้า เพลง ตอนนั้นเราก็เลือก Bach Suite เบอร์หนึ่งครับ ท่อน Prelude กับ Vivaldi Sonata หมายเลขห้า ท่อนหนึ่งกับท่อนสองครับ ไปสอบเข้าปริญญาโทที่ประเทศเบลเยียมครับ ที่ Royal Conservatory of Brussels ที่นี่เขากำหนดไว้เลยว่าเราจะต้องเตรียมสอง Etude หรือแบบฝึกหัด เขาก็มี Etude ของแต่ละคนมาให้เลือก ตอนนั้นเราก็เลือก Popper ไป นอกจากนั้นก็จะต้องเล่นอีกสามเพลง ซึ่งในสามเพลงนี้จะต้องต่างยุคสมัยกัน แล้วก็จะต้องมีคอนแชร์โตอยู่หนึ่งอัน สำหรับคอนแชร์โตตอนนั้นก็เลือก Dvorak Cello Concerto ท่อนแรกไป ส่วนอีกเพลงเลือก Shostakovich Cello Sonata ท่อนสาม ซึ่งเป็นท่อนช้า อีกอันนึงคือ Bach Suite เบอร์สาม ท่อนคูร้อง ก็คือเป็นเพลงที่เราเคยเล่นมาก่อนแล้ว แต่ว่าในวันสอบจริงสุดท้ายก็เล่นแค่สองเพลงคือ Etude หนึ่งอัน แล้วก็ Dvorak Concerto ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เราเดินทางไปต่างประเทศคนเดียว แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราต้องดูแลตัวเอง มาสอบเอง ครั้งแรกก็เลยตื่นเต้นมาก วันที่ไปสอบก็เลยไปแต่เช้าตรู่เลย พอเราไปเช้าเราก็เลยมีโอกาสซ้อมกับนักเปียโน คือที่นี่เขามีนักเปียโน accompaniment ให้สำหรับนักเรียนทุกคน แต่ว่าถ้าใครไปช้าก็จะไม่มีโอกาสซ้อมกับเขา อันนี้ก็เลยได้ไปซ้อมกับเขาก่อนสอบ แต่เขาก็ซ้อมแป๊บๆ เหมือนถามอะไรนิดหน่อย ที่เบลเยียมก็คือพอทุกคนสอบเสร็จในวันนั้น เขาก็จะปรึกษากันแล้วก็ประกาศผลเลย เพราะฉะนั้นที่นี่ก็จะไม่ต้องลุ้นผลนาน แต่ว่าในวันนั้น ตอนที่อาจารย์กำลังปรึกษากันอยู่ดีๆ เขาก็แบบเดินออกมาตาม แล้วก็คุณนัทขอเชิญคุณนัทเข้าไปคนเดียว เราก็แบบเฮ้ยอะไรตกใจมาก พอเข้าไปถึงเขาก็แบบ เออยูผ่านแล้วนะ แต่อย่าเพิ่งไปบอกใคร แต่ว่าที่เขาเรียกเข้ามาเขาอยากจะเสนอให้เราเรียนปริญญาโทสามปี ซึ่งตามหลักสูตรมันแค่สองปี แต่เขาอยากให้แบบอยู่กับเขานานขึ้น เพราะว่าปีแรกเขาจะได้ปรับพื้นฐานให้เรา คือเลเวลเราอาจจะยังไม่ถึงระดับที่จะเรียนสองปีได้ ตอนนั้นเราก็แบบตัดสินใจไม่ถูก ค่าเทอมก็แพง จ่ายไหวไหมก็เลย อ๋อ ขอไปปรึกษาที่บ้านก่อน หลังจากสอบเสร็จในวันนั้นประกาศผล อาจารย์ก็ต้อนรับอย่างอบอุ่นมาก ก็ Welcome to my studio แล้วก็พานักเรียนไปกินข้าว สิ่งที่อยากจะฝากถึงทุกคนที่กำลังจะเรียนต่อดนตรี ความจริงมีหลายอย่างที่อยากจะฝาก แต่ว่าตอนนี้คิดว่ากำลังใจน่าจะสำคัญที่สุด เพราะว่าแน่นอนระหว่างการเรียนดนตรี เราจะต้องมีความรู้สึกท้อแท้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเราอาจจะไม่เหมาะกับการเป็นนักดนตรี ทำไมอันนี้เราเล่นไม่ได้สักที ทำไมคนอื่นเก่งจัง ซึ่งสุดท้ายแล้วดนตรีมันไม่ได้ง่าย ความรู้สึกท้อเกิดขึ้นได้เป็นเรื่องธรรมดา เพียงแต่ว่าอยากจะให้เรามองย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้น อย่าไปเปรียบเทียบกับใคร เปรียบเทียบกับตัวเองว่าเรามาได้ไกลแค่ไหน